เบส รักวนีขอเปย์ตัวเองเผยถอยรถหรูให้แค่ผู้ช่วยนั่ง เรียกได้ว่าเป็นสาวเก่งรอบด้านสุดๆสำหรับยูทูบเบอร์ดาราชื่อดังอย่างเบส รักวนี ลูกสาวคนสวยของพ่อบาสคำสิงห์ที่ต้องบอกว่าเลยว่าช่วงนี้ทั้งฮอตทั้งเนื้อหอม หลังจากสถานะหัวใจเป็นโสดมาสักพักใหญ่ๆซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ฤกษ์งามยามดีถอยรถหรูคันงามยี่ห้อ ปอร์เช่สีฟ้าสดใสในราคาหลักล้านบาทท่ามกลางแฟนๆและคนในวงการร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ล่าสุดเบสก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงรถหรูที่เพิ่งถอยมาใหม่ อีกทั้งยังบอกขำๆว่าให้แต่ผู้ช่วยนั่งและให้ผอยอนั่งได้แค่คนเดียวโดยเธอได้เผยว่ารถใหม่คันนี้ดูมาเป็นปีเลย ราคาแพงเลยต้องดูให้ละเอียดคิดหนักอยู่เพราะแพงไม่ได้ซื้อสดเก็บเงินไว้ถามว่าสานฝันเรายังไง โสดพอดีไม่รับผู้หญิงนะรับผู้ชายถามว่าใครนั่งคนแรกไม่บอกให้รอดูเดี๋ยวจะมีถ่าย YouTube ให้ดู ตั้งใจซื้อมารับผู้ชายผู้หญิงให้แม่นั่งคนเดียว ส่วนหนุ่มที่มานั่งรถของเรานั้นต้องโสดหล่อเข้าตา ส่วนเรื่องฐานะไม่ต้องรวยไม่เป็นไรช่วยกันหา หนูไม่ได้เปคือรถคันนี้ซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์ด้วยเดี๋ยวจะมีรายการให้ผู้ชายมานั่งรถพูดขำๆดารานักแสดงคนไหนที่โสดและว่างอยู่ดู DM ไว้เดี๋ยวเบสจะเด้งไปชวนคุณมานั่งรถ ก็ถ้าเขามาแล้วตอนแรกก็คอนเทนต์ก่อนไงคุยกันแล้ว spark หาแฟนให้ตัวเองอีกแล้ว ตอนนี้นั้นก็ยังไม่มีถ้ามีก็ลงแล้วแหละ